นิสัยเป็นแบบไหนนะคะ ชีวิตเราก็เหวี่ยงไปแบบนิสัย เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมา แล้วก็ความคิดที่มันดูเจิดจรัส ความคิดที่ดูมหัศจรรย์ที่เออนะคะ โลกของเราอ่ะมันหมุนรอบตัวของเราอยู่แล้ว โลกของคนอื่นก็หมุนรอบตัวโลกของคนอื่น เราจะไม่เอาโลกของคนอื่น มาทำให้โลกของเราแปะเปื้อน หมายความว่าอย่างไร เราก็ไม่เอาขยะของคนอื่นมาใส่ใจ เราเอาแต่ดอกไม้ของเรา โชว์ดอกไม้ในโลกของเรา ให้คนอื่นเห็น ให้คนอื่นน่าชื่นชม และยินดีไปกับเรา นี่คือโลกของเรานะคะ โลกของใครจะเป็นขยะยังไงก็ปล่อยเขาไปค่ะ โลกของเราคือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม แล้วก็ผึ้งก็จะมาตอมดอกไม้ เพราะดอกไม้หอมนะคะ โลกของใครมีขยะก็จะมีแต่แมลงวันที่บินไปวนไป นั่นคือโลกของเขา มันไม่ใช่โลกของเรานะคะ เราจะเป็นคนดีคนยอดเยี่ยมอ่ะ มันก็ไม่เกี่ยวกับเขา มันเกี่ยวกับเรานะคะ ยิ่งเรามีความสุขมากเท่าไหร่ เขาก็จะลดทอนความเป็นขยะของเขาลง แล้วเขาก็อยากจะมาเป็นดอกไม้เอง สักวันหนึ่งในยามที่เรามีความสุข ในยามที่เราเบิกบานนะคะอันนี้นะคะคือภารกิจที่แน่นอนของเราอย่าเปลี่ยนใครเลย เพราะว่านะคะมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนยากสำหรับเปลี่ยนคนอื่นนะคะ เพราะว่านิสัยของคนน่ะมันได้ถูกอย่างลากลึกเข้าไปตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบ ขวบแล้ว แล้วเขาอยากจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเขาอยากเปลี่ยนของเขาเอง เรามีอำนาจเปลี่ยนตัวเราเองนะคะนี่คือภารกิจของเรา สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขมากที่สุดคือ เราเปลี่ยนตัวเราเอง โลกของเราหมุนรอบตัวเรานะคะโลกคนอื่นก็หมุนรอบตัวโลกของคนอื่นนะคะ เขาเรียกว่าก็คือกรรมของเขา กรรมของเราคือแค่รักษาคลื่นพลังงานของเราให้ อัศจรรย์ยอดเยี่ยมอยู่เสมอแบบนี้ก็กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็มี mindset ว่าภาพตัวเองว่าเห็นภาพตัวเองว่าฉันกำลังไปอยู่จุดที่ดูดีที่สุด จุดที่ให้พลังงานที่ดีที่สุดศรัทธาตัวเองให้มั่นคงกับที่ฉันเลือกว่าฉันจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอยู่เสมอ